ก็รับเข้ามา1คันนะครับเป็น Aerox นะครับลูกค้าแจ้งมาว่า สตาร์ทไม่ติดนะครับก็เดี๋ยวเราจัดการ มาไล่ให้นะครับ คันนี้นะครับก็ สาเหตุที่ทำให้รถไม่ติดเราก็เจอเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราดูกล่องฟิวส์นี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องเสียบปลั๊กนะครับ
3 2
ก็คือ กล่องช็อตนะครับเสียบปุ๊บช็อตปั๊บเลยนะครับเบื้องต้นที่ทำให้ สตาร์ทไม่ติดนะครับส่วนชุดมัดไฟอาจจะใช้ได้ปกตินะครับแต่ว่าคำสั่งสตาร์ทมาจากกล่องนู้นนะครับก็ทำให้ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับแล้วก็อีกกล่องนึงนะครับของลูกค้าหยิบมา อันนี้คือกล่องที่ลูกค้าเอามาให้อีกตัวหนึ่งครับกล่องนี้ก็ เสียบช็อตเหมือนกันนะครับเข้ากับว่า2กล่องนี้นะครับของลูกค้าก็คือช็อตนะครับอันนี้ก็ฟิวส์ที่เราไล่นะครับที่ช็อตนะครับ ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เมื่อกี้ช็อตอีกตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้านะครับให้หาชุดกล่องใหม่นะครับพร้อมรีโมทนะครับไม่งั้นมันถ้าเป็นมือสองต้องมาครบเซตนะครับกล่องพร้อมรีโมทนะครับ ก็อันนี้ก็เบื้องต้นก็คือกล่องช็อตนะครับทำให้ ไม่สามารถ สตาร์ทได้นะครับคันนี้ครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ